Jaws ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นภาพยนตร์สุดคลาสสิกของผู้กำกับหน้าใหม่ในตอนนั้นอย่าง สตีเวน สปีลเบิร์ก เป็นเรื่องราวของฉลามกินคนที่มาโผล่แถบหาดที่เขมือบคนไปหลายศพ แต่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นฝีมือของฉลาม ทำให้หัวหน้าตำรวจ นักล่าฉลามมือฉมัง และนักวิทยาศาสตร์ผู้มีความรู้เรื่องธรรมชาติของฉลาม ทั้งสามคนต้องออกไปล่าเจ้าฉลามตัวโหดนี้ก่อนที่มันจะฆ่าคนไปมากกว่านี้ และวันนี้ขย้ำหนังจะมาบอก สิบสาม ข้อเรื่องจริงที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Jaws หนึ่ง Jaws ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือขายดีที่สร้างจากเหตุการณ์จริง Jaws เริ่มต้นด้วยการเป็นนวนิยายโดยผู้แต่งปีเตอร์เบนชี หนึ่งในผู้เขียนบทภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่อง หนังสือเล่มนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากความสนใจในปลาฉลามมาตลอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับชาวประมงชื่อแฟรงค์มูนตัส ซึ่งจับฉลามขาวขนาด สอง ตัน นอกชายฝั่งมอนท็อกของนิวยอร์กได้ สอง สตีเวน สปีลเบิร์ก ไม่ใช่ผู้กำกับคนแรกที่ได้รับเลือกในการกำกับ Jaws สปีลเบิร์กอาจเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้ แต่เมื่อการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Jaws เริ่มต้นขึ้น เขามีภาพยนตร์ที่เขากำกับแค่เรื่องเดียวก็คือ The Sugarland Express ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนแรกสตูดิโอต้องการจอห์น สเตอร์เจส และดิก ริชาร์ดส์ อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลแปลกๆบางอย่างที่ริชาร์ดเรียกฉลามในภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเวล ที่แปลว่าปลาวาฬ จากนั้นโปรดิวเซอร์ก็ตัดทิ้งริชาร์ดและเลือกสปีลเบิร์กแทน สาม สปีลเบิร์กอายุเพียง ยี่สิบหก ปีเมื่อเลือกกำกับ Jaws สปีลเบิร์กมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งในสายการทำงาน เขาเคยทำงานในโทรทัศน์มาแล้ว รวมถึงการกำกับเรื่อง ดูน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งได้รับความสนใจและคำชมจากนักวิจารณ์เป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเขามีฝีมือที่น่าประทับใจอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเครื่องการันตีในการกำกับ Jaws ซึ่งครบรอบอายุ ยี่สิบหก ปีของเขาพอดี สี่ โรเบิร์ต ชอว์ จะไม่ได้เล่นภาพยนตร์เพราะไม่ชอบนวนิยาย เราเกือบจะไม่ได้เห็นชอว์เมื่อเขาได้รับบทบาทเป็นกัปตันเรือออก้าที่ขี้ขลาด เขาไม่ต้องการบทนี้จริงๆ ปัญหาของเขาก็คือเขาคิดว่านวนิยายของเบนชลีย์ไม่ค่อยดีนัก อย่างไรก็ตาม มิสอูเล่ ภรรยาของเขาและเลขาของเขาแนะนำให้เขารับบทบาทนี้ และชอว์ก็รับฟังพวกเขาจนกลายเป็นตำนานจนถึงปัจจุบัน ห้า ฮูเปอร์ ค่อนข้างแตกต่างในจากนวนิยาย และก็ไม่รอดด้วย แมตต์ ฮูเปอร์ ที่เล่นโดยริชาร์ด เดฟัส นั้นค่อนข้างน่ารำคาญ ในนวนิยายแม้ว่าเขาจะน่ารังเกียจมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีความสัมพันธ์กับเอลเลน ภรรยาของหัวหน้าโบรดี้ ในนิยายเมื่อฮูเปอร์ลงไปในกรงฉลาม เขานั้นจะถูกกิน ที่จริงแล้วจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เช่นกัน แต่โครงเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างการถ่ายทำนั่นเอง หก ริชาร์ด เดฟัส ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับสปีลเบิร์กโดยจอร์จ ลูคัส สปีลเบิร์กและลูคัสเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และมักจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อสปีลเบิร์กมองหานักแสดงที่จะเล่นเป็นฮูเปอร์ ลูคัสแนะนำให้เขาไปเจอกับเดฟัส ที่เคยแสดงในภาพยนตร์ของลูคัสเรื่อง American Graffiti และสร้างความประทับใจให้ผู้กำกับมากอย่างเห็นได้ชัด เจ็ด เราควรจะได้เห็นฉลามมากกว่านี้ ฉลามกลไกหลายตัวถูกสร้างขึ้นสำหรับการสร้างภาพยนตร์ อย่างไรก็ตาม พวกเขาพิสูจน์แล้วว่ามันไม่น่าสมจริง สปีลเบิร์กต้องจัดการกับปัญหาเหล่านี้ และภาพปลาฉลามที่วางแผนไว้จำนวนมากถูกถ่ายทำโดยไม่มีปลาฉลาม เรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าค่อนข้างน่าสนใจ และทำให้ภาพยนตร์ดูดียิ่งขึ้น อย่างเช่นฉากแรกที่เปิดเรื่องที่ผู้หญิงไปว่ายน้ำนั่นแหละครับ แปด Jaws ได้เป็นภาพยนตร์พื้นฐานบนบล็อกบัสเตอร์ในช่วงฤดูร้อน ในสมัยก่อนภาพยนตร์มักออกฉายช้า โดยทั่วไปแล้วภาพยนตร์จะออกไปฉายตามท้องถนน โดยเปิดตัวในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยฉาย สองถึงสาม สัปดาห์ และไปต่อที่อื่น ในขณะเดียวกัน Jaws ออกฉาย สี่ร้อยหกสิบสี่ จอ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูร้อน และขยายอย่างรวดเร็วเป็น เจ็ดร้อย จอ ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม โดยอิงจากผู้ชม ในความคิดของสตูดิโอที่จะปล่อยภาพยนตร์ดังเรื่องใหญ่ในฤดูร้อนที่เริ่มต้นด้วย Jaws นั้นได้ทำกำไรมากให้กับสตูดิโอ เก้า Jaws คว้า สี่ รางวัลออสการ์ นอกจากจะเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนั้น Jaws ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกหลายรางวัล แม้ว่าสปีลเบิร์กรู้สึกหงุดหงิดที่เขานั้นไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม แต่ก็คว้ารางวัลออสการ์ได้เพิ่มอีก สาม รางวัลได้แก่ ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม และตัดต่อภาพยอดเยี่ยม สิบ Jaws กลับกลายเป็นต้นแบบภาพยนตร์ที่หลายค่ายลอกเลียนแบบ การที่ Jaws เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังในช่วงนั้น ทำให้เกิดการเลียนแบบภาพยนตร์มากมาย และที่น่าอับอายที่สุดคือภาพยนตร์ ปิรันย่า อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกหลายเรื่องเช่น ออก้า บาราคูด้า และเมโก The Jaws of Death อันที่จริงแม้แต่เอเลี่ยนก็ยังถูกเรียกว่า Jaws บนอวกาศ น่าเศร้าที่ไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบได้กับ Jaws เลย สิบเอ็ด ฉลามเป็นของปลอม แต่การตบหน้าของนางคิดเนอร์เป็นของจริง คุณนายคิดเนอร์ผู้น่าสงสารที่สูญเสียลูกชายของเธอไปเพราะฉลาม เธอนั้นเอาความโศกเศร้าไประบายที่โบรดี้และตบหน้าเขา แต่นักแสดงนั้นไม่สามารถแกล้งตบได้จริงๆ เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่าใช้เวลา สิบเจ็ด เทค และเธอนั้นก็ยอมรับว่าครั้งหนึ่งเธอตบหน้าโบรดี้จนแว่นของโบรดี้นั้นหลุดออก สิบสอง ปีเตอร์เบนชีและสตีเวนสปีลเบิร์กเป็นนักแสดงคาเมโอในภาพยนตร์ เรานั้นสามารถเห็นเบนชีในภาพยนตร์ในฐานะนักข่าวที่พูดกับกล้องบนชายหาด ในส่วนของสปีลเบิร์กนั้นปรากฏแค่เสียงของเขาเท่านั้น เสียงของเขาดังก้องผ่านวิทยุของเรือออก้านั่นเอง และ สิบสาม ฉลามชื่อบรูซ โดยฉลามตัวนี้มีชื่อเล่นว่าบรูซ โดยสปีลเบิร์กตั้งตามนักบัญชีของเขา บรูซ ลาเมอร์ ระหว่างการถ่ายทำโลเคชั่น พวกเขามีปัญหากับตัวฉลามมาก นักบัญชีฝ่ายผลิตชื่อบรูซพูดกับสตีเวน สปีลเบิร์กว่า คุณไม่สามารถเบิกเงินใช้ได้อีกสำหรับการทำงานแล้ว ดังนั้นพวกเขาตัดสินใจตั้งชื่อฉลามตามนักบัญชีคนนั้น และนี่คือ สิบสาม ข้อเรื่องจริงที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Jaws หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ขอโทษด้วยนะครับ หากว่าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดปุ่มแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ขย้ำหนังด้วยนะครับ